ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ผ้าพิมพ์ธรรมดา ก็บอกเขาว่ามันเป็นผ้าพิมพ์จากใบไม้จริงๆคุณป้าเรียกมันว่าการอุกผ้า มีขบวนการที่เป็น Eco-Friendly ปลอดภัยทั้งคนทำและก็ผู้ใช้ อุกเป็นกำเมืองแปลว่าการบ่มก็คือการอุกผ้ามันต้องใช้ความร้อนเหมือนกันแล้วก็ต้องบ่มมันไว้อย่างนั้นก็เลยตั้งชื่อว่าอุก ก่อนหน้าที่จะมาทำผ้าอุกเนี่ยทำของใช้ในบ้านจากเศษผ้าเรามีความรู้คิดพัฒนาไปเรื่อยๆลองทำผ้าอุกเนี่ยใช่เลยเป็นสิ่งที่เรา อยากจะทำแล้วเราก็ลองไปเรื่อยๆ ขั้นตอนการอุกผ้าเอาผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาติผ้าฝ้ายแล้วก็เอาใบไม้ที่เราเลือกแช่สารช่วยติดเอามาจัดวางเรียงลงไปแล้วก็ม้วน ก็เอาไปนึ่ง2 ชั่วโมงอุกมันไว้1 คืนค่ะสีของใบไม้และเชฟของใบไม้ก็จะติดอยู่บนผ้าก็ให้ลายคมชัดแล้วก็สีติดทนนาน แบรนด์อุกมีขบวนการที่เป็น Eco-Friendly ก็คือสิ่งต่างๆที่เราเลือกใช้เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และต่อโลกค่ะเช่นสารช่วยติดสารส้มมันจะเป็นสารที่ก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของคนอยู่แล้วนะคะใบไม้เราก็เอาใบไม้ที่มีอยู่ในสวนของเราก็มีใบสักนะคะ ใบปีบสะเดาจะเลือกใบที่ไม่แก่เกินไปเส้นใบสวยธรรมชาติสร้างสรรค์มาเราเป็นแค่ผู้จัดวาง สินค้าที่เราผลิตเสื้อผู้หญิงผ้าพันคอ กระเป๋า ปลอกหมอนผ้าผืน นอกจากผ้าฝ้ายแล้วคุณป้าก็ปริ้นบนผ้าชีฟองลูกค้าของเรามีทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงและก็เป็นพวกร้านตัดเย็บเสื้อผ้าช่องทางการจำหน่ายก็จะมีตั้งแต่มาที่โรงงานแล้วก็มีเว็บไซต์ของตัวเองด้วย การสอนก็คือเปิดเป็นเวิร์กช็อปสอนหมดจนทำเป็นค่ะลูกศิษย์ของคุณป้าเนี่ยมีนักศึกษามีองค์กร ความตั้งใจของคุณป้าในอนาคตทำตำรานะคะมอบความรู้ที่คุณป้าค้นหามาเนี่ยนะคะเอาไปทำเป็นอาชีพได้